พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่สามร้อยเก้า ภาพวาดเด็กหรรษา ทั้งที่เก้าอี้ของตนโดนแย่งไปทว่าอันหลิงเกอยังทำเหมือนมิมีอันใดเกิดขึ้นหากเป็นซินเจียวเจียวคงสั่งสอนอันหลิงเฉวยให้หลาบจำไปเลยจักได้รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียบ้าง สายตามิพอใจของซินเจียวเจียวแสดงออกมาอย่างโจ่งแจ้งอันหลิงเกอเห็นสีหน้าของนางเช่นนั้นจึงส่งยิ้มจริงใจไปให้ หลังได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งสหายที่ดีที่สุดของนางก็คือซินเจียวเจียว แม้ทั้งคู่มิได้ไปมาหาสู่กันบ่อยนักแต่พวกนางต่างก็ถูกชะตากันเป็นอย่างมาก เรื่องบางเรื่องมิจำเป็นต้องพูดออกมาทว่าทั้งคู่ก็รับรู้ได้ว่าต่างฝ่ายต่างถืออีกคนเป็นสหายที่ดีของตน อันหลิงเกอส่งสายตาให้ซินเจียวเจียวเพื่อทำให้อีกฝ่ายวางใจ วันนี้นางเตรียมตัวมาเพื่อแก้แค้นหลี่อีเหนียง ส่วนอันหลิงเฉวยขอเพียงมิก่อเรื่องอันใดขึ้นอีก นางก็จักมองข้ามวิธีการแบบเด็กๆของอันหลิงเฉวยไปก่อน ซินเจียวเจียวเม้มปากแน่นนางรู้จักนิสัยของอันหลิงเกอดี ดังนั้นเรื่องที่อีกฝ่ายตัดสินใจไปแล้วต่อให้มีม้าเป็นสิบตัวก็ฉุดไว้มิได้ เมื่อเรื่องของอันหลิงเฉวยจบลงตอนนี้ก็ถึงเวลามอบของขวัญ คนในจวนติ้งกัวกงมีน้อยมากนอกจากติ้งกัวกงและฮูหยินก็มีบุตรชายอีกสองคนบุตรคนโตได้สืบทอดตำแหน่งซื่อจือส่วนบุตรคนรองเป็นพ่อค้าที่เดินทางไปทั่วและออกห่างจากเรื่องในราชสำนัก บุตรชายทั้งสองต่างก็มีภรรยาเอกเพียงผู้เดียวแม้แต่อนุพัญญาก็มิมีดังนั้นจึงมิต้องกล่าวถึงพวกเมียบ่าวด้วยเช่นกัน บุตรชายคนโตมีลูกชายสองคนและลูกสาวหนึ่งคนส่วนบุตรชายคนรองมีลูกชายหนึ่งคนและลูกสาวหนึ่งคนนับแล้วทั้งครอบครัวติ้งกั้งมีทั้งสิ้นสิบเอ็ดคนช่างน้อยยิ่งนักแต่ทุกคนในจวนล้วนมีสายเลือดเดียวกันหมด คนที่เติบโตมาในจวนติ้งกัวกงล้วนสมัครสมานสามัคคีกันมิมีเรื่องบาดหมางและไร้การทะเลาะหรือแทงข้างหลังกันอีกด้วย การมอบของขวัญจากคนในจวนนี้จึงเป็นการมอบอย่างจริงใจมิเหมือนตอนงานวันคล้ายวันเกิดของฮูหยินผู้เฒ่าที่อหลิงเกอและหลี่ซื่อใส่ร้ายกันไปตอบโต้กันมาโดยมิมีใครยอมใคร ลูกหลานต่างรู้ดีถึงความชอบของติ้งกัวกงของขวัญที่มอบให้ส่วนใหญ่จึงหนีมิพ้นพู่กันกระดาษแท่นฝนหมึกและภาพวาดหนึ่งในนั้นยังมีภาพวาดงานจริงของอาจารย์จางที่ทำให้ทุกคนในงานตกตะลึงมิน้อยและต่างก็ชื่นชมว่าติ้งกัวกงวาสนาดีมีลูกหลานกตัญญูรู้คุณทั้งนั้น ติ่งกัวกงที่อยู่ฝั่งแขกบุรุษย่อมได้ยินคำชมเชยเหล่านี้ทว่าทางฝั่งติ้งกัวกงฮูหยินได้ยินทั้งหมดเดิมทีนางก็มีความสุขมากอยู่แล้วตอนนี้แม้แต่แววตายังยิ้มตามไปด้วย ลูกหลานของพวกตนแสนกตัญญูนี่ถือเป็นโชคดีที่สุดแล้ว เมื่อคนในจวนติ้งกัวงมมอบของขวัญเสร็จต่อไปก็ถึงคราวที่แขกจะเริ่มทยอยมอบของขวัญให้บ้าง เดิมทีมิจำเป็นต้องนำของขวัญออกมาแสดงให้ดูแต่ติ้งกัวกงฮูหยินที่อารมณ์ดีเป็นพิเศษได้สั่งให้สาวใช้ไปนำของขวัญออกมา แค่เพียงมินานภายในโถงก็มีสาวใช้มากกว่าสิบคนเข้ามายืนเรียงหน้ากระดานในมือแต่ละคนถือกล่องของขวัญเอาไว้เล็กบ้างใหญ่บ้างรูปร่างแตกต่างกันไปแต่เหมือนกันคือสิ่งที่อยู่ภายในกล่องล้วนเป็นของล้ำค่าทั้งสิ้น อันหลิงเกอมองไปยังกล่องพวกนั้นแววตาจึงบังเกิดความดำมืดขึ้นมาครู่หนึ่งจากนั้นก็กลับมานิ่งสงบเป็นปกติ หลี่ซื่อยังมิทันสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอันใดนางแค่ดึงมือของอันหลิงอีที่นั่งอยู่ด้านข้างไว้และเอียงหน้าไปกระซิบบางอย่างหากอ่านปากแล้วเหมือนกำลังวิจารณ์ของขวัญแต่ละชิ้นอยู่นั่นเอง รอจนของขวัญทั้งหมดโดนเปิดออกมาแล้วหลี่ซื่อจึงกล่าวขึ้นคุณหนูใหญ่เหตุใดมิเห็นของขวัญจากเจ้าเล่านางกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงตกใจจนทำให้ทุกคนจ้องมองมาที่นาง จากนั้นก็แสร้งทำเป็นรู้สึกว่าตนกล่าวผิดไปจึงรีบยกมือขึ้นปิดปากทันที ทว่าคำกล่าวเมื่อครู่ของนางทุกคนต่างก็ได้ยินชัดเจนจึงหันไปมองอันหลิงเกอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยหลากหลายความหมาย ติ้งกัวกงฮูหยินก็สังเกตเห็นว่าเมื่อครู่ตอนเปิดของขวัญมิเห็นของจากอันหลิงเกออยู่จริง เพียงแค่ตอนนี้นางมิอยากทำให้อันหลิงเกอตกที่นั่งลำบาก มิเช่นนั้นคนอื่นจะคิดว่าจวนติ้งกัวกงเป็นพวกคิดเล็กคิดน้อยและจักทำให้เสียภาพลักษณ์ได้ ติ้งกัวกงฮูหยินยังคงยิ้มแย้มแม้รอยยิ้มจางลงไปมิน้อยก็ตามคุณหนูใหญ่อันคงลืมกระมังแต่หาใช่เรื่องใหญ่อันใดไม่ฮูหยินรองหลี่จักทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ไปใหญ่ เมื่อครู่ที่โดนอันหลิงเฉวยแย่งที่นั่งอันหลิงเกอยังปล่อยผ่านไปอย่างง่ายดายแสดงให้เห็นว่านางมิต้องการทำให้เป็นเรื่องวุ่นวายติ้งกัวกงฮูหยินก็หวังให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่นเช่นกัน อันหลิงเกอมองอีกฝ่ายด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อยรู้สึกผิดกับคนบริสุทธิ์ที่นางจักต้องหลอกใช้ นางหลุบตาลงภายในใจเกิดความลังเลชั่วขณะแต่สุดท้ายก็เอ่ยขึ้นมาว่าข้าให้คนส่งของขวัญไปทางท่านติ้งกัวกงแล้วเพราะอยากให้ท่านช่วยวิจารณ์เจ้ากะ ให้ติ้งกัวกงวิจารณ์ได้จักต้องเป็นผลงานที่โดดเด่นมากแน่นอน ติ่งกัวกงฮูหยินพยักหน้าน้อยๆรู้สึกพอใจในน้ำใจของอันหลิงเกอรอยยิ้มที่จางลงเมื่อครู่จึงกลับมาสดใสอีกครั้งมิทราบว่าเจ้ามอบอันใดให้อย่างนั้นหรือเป็นอักษรหรือภาพวาดกันเล่า เป็นภาพวาดเลียนแบบภาพของอาจารย์จางเจ้ากะมิรู้ว่าวาดได้ดีหรือไม่ดังนั้นจึงอยากให้ท่านติ้งกัวกงช่วยวิจารณ์เจ้ากะ ขณะที่พวกนางกำลังสนทนากันอยู่นั้นพลันก็ได้ยินเสียงดังกึกก้องขึ้นพร้อมเสียงฝีเท้ามากมายเดินตามมาผู้ใดเป็นคนมอบภาพเด็กหรรษานี้ให้ข้า ติ้งกัวกงแม้ปีนี้อายุเจ็ดสิบปีแล้วทว่าร่างกายยังแข็งแรงเดินเหินได้อย่างสง่าผ่าเผยมิเปลี่ยนแปลงและดูแข็งแรงกว่าหนุ่มสาวบางคนด้วยซ้ำคนที่อยู่ภายในงานเอ่ยคันว่าติ้งกวงแต่เขาหาได้สนใจเพียงพยักหน้าเป็นการตอบรับเท่านั้น จากนั้นก็กวาดสายตาไปทั่วพลางถามอีกครั้งผู้ใดเป็นคนมอบภาพเด็กหรรษานี้ให้ข้าข้าอยากคุยด้วยสักหน่อย เขาหลงไหลภาพวาดเป็นอย่างมากเพื่อภาพหนึ่งภาพแล้วแม้แต่งานวันเกิดพร้อมแขกฝั่งบุรุษของตนก็เลิกสนใจอย่างง่ายดาย ติ้งกัวกงฮูหยินทั้งโกรธทั้งนึกขำแต่ก็คาดเดาบางอย่างเอาไว้ในใจจากนั้นจึงยื่นมือชี้ไปที่อันหลิงเกอ โอ้น่าจักเป็นภาพที่คุณหนูใหญ่อันมอบให้ท่านเจ้ากะ สายตาของติ้งกัวกงมองตามทันทีเขากวาดตามองอันหลิงเกอครู่ใหญ่จากนั้นคิ้วก็ค่อยๆขมวดขึ้น มิถูกหญิงสาวอายุน้อยเช่นนี้สามารถเลียนแบบภาพวาดของอาจารย์จางได้ทั้งยังวาดได้ดีขนาดที่ว่าแทบมองมิออกด้วยซ้ำว่าเป็นของจริงหรือของปลอม เจ้ามอบภาพเด็กหรรษาให้ข้าอย่างนั้นหรือ หลังจากประเมินด้วยสายตาอยู่ครู่หนึ่งติ้งกัวกงที่แม้ในใจยังมิค่อยเชื่อถือเท่าไรนักก็ยังเอ่ยปากถาม อันหลิงเกอเผยรอยยิ้มออกมามิได้หลบเลี่ยงการประเมินของเขาแต่อย่างใดนางลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางสง่างามยิ่งนัก ใบหน้าที่งดงามราวกับดวงอาทิตย์ส่องสว่างสมบูรณ์ไร้ที่ติและใบหน้าที่เรียบเนียนก็เปล่งประกายมากกว่าเดิม รูปโฉมและกิริยาช่างงดงามแม้ปีนี้นางมีอายุเพียงสิบห้าปีแต่ทำให้ผู้คนตกตะลึงในความสามารถจนมองข้ามอายุไปได้ ใช่แล้วเจ้ากับภาพนี้ข้าน้อยวาดเองท่านติ้งกัวกงชำนาญในเรื่องภาพวาดและที่ข้าน้อยมอบภาพนี้เป็นของขวัญให้ท่านก็เพื่ออยากให้ช่วยวิจารณ์พาพศักดิ์เล็กน้อยเจ้าค่ะ น้ำเสียงสดใสดังขึ้นในห้องโถงทำให้สายตาของติ้งกัวกงเป็นประกายขึ้นมา
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ